ช่วงนี้ต้องจับตามองสถานการณ์ตึงเครียดที่กำลังเกิดขึ้นในปากีสถานนะคะ โดยเฉพาะเมื่ออิมราน ข่าน ซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีที่ถูกคุมตัวไปด้วยข้อหาคอร์รัปชันสื่อสารกับประชาชนว่าขอให้ปักหลักสู้ต่อไปหลังจากที่เขาถูกควบคุมตัว ขณะที่ประชาชนในหลาย ๆ เมืองออกมาประท้วง และรัฐบาลระบุว่าจะต้องจัดการอย่างเข้มข้นค่ะ ตำรวจที่เมืองละฮอร์บ้านเกิดของอิมราน ข่านใช้แก๊สน้ำตาเพื่อสลายผู้ประท้วงที่ไปรวมตัวแสดงความไม่พอใจที่อดีตนายกรัฐมนตรีอิมราน ข่านถูกคุมตัวและมีการชุมนุมทั่วประเทศ ศาลปากีสถานสอบสวนข่านเรื่องการนำของขวัญที่ได้รับในช่วงที่เป็นนายกรัฐมนตรีในช่วงเวลา 4 ปีไปขาย ผู้สนับสนุนข่านปะทะกับตำรวจในหลายเมืองเพื่อแสดงความไม่พอใจที่อดีตผู้นำที่พวกเขาสนับสนุนถูกจับกุมโดยตำรวจปราบปรามการทุจริต มีรายงานคนเสียชีวิตจากเหตุปะทะอย่างน้อย 4 คน การสอบสวนข่านเกิดขึ้นหลังจากคณะกรรมการการเลือกตั้งตัดสินเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว ว่าพบว่าเขามีความผิดที่จำหน่ายของขวัญที่ได้ในระหว่างการเป็นผู้นำประเทศในช่วงปี 2018 ถึง 2022 ข่าน
ने ये बताया
ปฏิเสธ
कि सारी रात उनको
ทีมกฎหมายของข่านก็พยายามที่จะอุทธรณ์การคุมตัวต่อศาลฎีกานะคะ
जगाए रखा गया। नेब के अमले के हवाले से कि उनका रवैया कैसा है।
ทนายความของ เขาอ่านข้อความของข่านต่อผู้สนับสนุนที่กรุงอิสลามบัดซึ่งข่านถูกคุมตัว โดยข่านขอให้ผู้ชุมนุมปักหลักต่อไป
खान साहब ने पाकिस्तानी अवाम के लिए मुझे एक पैगाम दिया है और उन्होंने कहा बाइनऊ इन्हीं अल्फाज में आपने बताना है। उसने कहा, हमने उनको बताया कि इस तरह कौम निकली है, सड़कों पे है, आपकी गिरफ्तारी की मजम्मत हो रही है। तो उसने कहा कौम को ये बता दें कि मार्शल लॉ लगे या आसिम ला लगे, आप लोगों ने डट के खड़ा होना है rule of law के लिए।
ขณะที่นายกรัฐมนตรีเชอร์บาส ชาริฟของปากีสถานเตือนผู้ประท้วงว่าจะต้องถูกจัดการด้วยมาตรการแข็งกร้าว
अवाम हाथ में लेने वाले शरपसंदों को आनी हाथों से निपटा जाएगा और आइन और कानून के मुताबिक उनको करार वाकई सज़ा मिलेगी।
มีรายงานว่าอาคารและทรัพย์สินของภาครัฐถูกจุดไฟเผาโดยผู้ประท้วง และรัฐบาลได้สั่งให้กองกำลังทหารใน2จังหวัดที่เป็นฐานเสียงสำคัญของข่าน ก็คือปัญจาบและไคเบอร์ ให้ทหารกระจายกำลังเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยค่ะ และเมื่อสักครู่นี้ก็เพิ่งจะมีรายงานล่าสุดเข้ามานะคะว่าศาลฎีกาได้ตัดสินว่าการจับกุมอิมราน ข่านถือว่าผิดกฎหมายและสั่งให้ปล่อยตัวอิมราน ข่านทันทีค่ะ และนี่ก็คือคลิปวิดีโอในวินาทีที่อิมราน ข่านถูกตำรวจ ปราบปรามการทุจริตคุมตัวไปจากศาลสูงนะคะ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ2วันก่อนก็ทำให้ประชาชนไม่พอใจอย่างมาก และศาลฎีกาที่เพิ่งจะมีคำตัดสินออกมาก็ระบุว่าการเข้าไปคุมตัวอิมราน ข่านในศาลแบบนั้นถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย และได้สั่งให้ปล่อยตัวอิมราน ข่านทันทีค่ะ